ฝันรักห้วงนิทรา
ครับตอนนี้ก็เป็น ฤกษ์ยามงามดีครับฝันรักห้วงนิทรานะครับผมวันนี้เราแถลงข่าวว่าเราจะ on air แล้วครับ on air กันแล้วก็เรียกว่าเป็นนิมิตหมายดีครับที่เราจะได้ดูซีรีส์ร่วมกันแล้ววันนี้ก็มาดูเรียกว่ามาดู trailer พร้อมกันด้วยนะครับเป็นตัวเต็มๆเราเห็น teaser ปะปลายมาละหลายๆคนพูดถึงว่ามีภาพเป็นภาษาอังกฤษอะไรกันแต่วันนี้เราได้มาดูกันเต็มๆครับแต่ก็จริงๆวันนี้เรามาเตรียมชุดนอนนะครับคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะผู้บริหารทำไมถึงมาใส่ชุดนอนจริงๆทุกคนใส่ชุดนอนนะครับแต่อันนี้เขาโชว์ใส่โชว์กันเขาโชว์กันผมเปลี่ยนไม่ทันครับ
งั้นเดี๋ยวขอให้น้องๆแนะนำตัวแล้วก็แสดงรับบทเป็นอะไรกัน
ได้ครับ ได้ครับ
สักรอบ
เริ่มฝั่งนี้ได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะเฟย์กัญญาพัฒน์รับบทเป็นดาหวันค่ะ สวัสดีค่ะ เมยดาค่ะ รับบทเป็นคิมหันค่ะ สวัสดีค่ะพลอยน้อยรวินทีลาค่ะ รับบทเป็นดอกรักค่ะ สวัสดีค่ะ แพรเนรินยาค่ะ รับบทเป็นหมอแพมค่ะ
จริงๆวันนี้เนี่ยก็คือแฟนคลับก็คือมากันแบบโอ้โหหนาแน่นแล้ว
จริงไม่คาดคิดว่าจะมากันหนาแน่นขนาดนี้ครับตกใจเหมือนกันครับก็จริงๆขอบคุณแบบแฟนๆที่ให้การตอบรับที่รักน้องๆด้วยครับใช่
ต้องถามฉันก่อนเลยกดดันหรือเปล่าก่อนเรื่องนี้
กดดันครับ <laughs> กดดันอยู่แล้วครับแต่หลายคนก็บอกว่าด้วยความว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับฝันๆเนาะนะครับผมมันจะมีความแฟนตาซีเล็กๆว่าเราจะทำแฟนตาซีออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เลยแอบกดดันเล็กๆแล้วก็ด้วยกระแสของเรื่องแรกของเราเราทำไปที่สีชมพูเองกระแสดีมากพอมาเรื่องนี้ก็กดดันพอสมควรครับ
เรื่อง production CG ยังไงคะ
เอาตรงๆนะครับคือตอนแรกอะเราไม่มี CG ขนาดนี้ครับตอนแรกที่คุยกันว่าจะทำอะเราจะเป็น feel แบบช่วงฝันๆตัดๆนะครับไปตาม location ต่างๆแต่ว่าหลังจากที่เราหลายๆคนจะรู้ว่าเราเพิ่งผ่านลางสังหรณ์มาเรารู้สึกชอบ CG ครับก็เลยเอามาลองใส่ดูน้องๆก็ เก่งครับเล่นได้ครับ <laughs> น้องๆก็เก่งครับ
ใจ CG แล้ว
ใช่ครับ
อ่ะถามถึงเคมีก่อนเลยเอาคู่นี้ก่อน
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับเคมีที่เราได้เห็นของน้อง
จริงๆคู่นี้ครับตั้งแต่ cast เป็นคู่ที่เราเห็นกันมาตั้งแต่ cast ครับเรารู้สึกว่าเขามี energy บางอย่างที่จูนหากันการเล่นการส่งอารมณ์การอะไรบางอย่างที่เราไม่มีความน่ารักดีมีความเป็นตัวละครที่ใกล้กับตัวนิยายที่เรารู้สึกเราวางภาพเอาไว้ในหัวเรารู้สึกว่าปรับนิดปรับหน่อยได้เลยใช่ครับเพราะจริงๆก็จริงๆทั้งหมดเลยนะครับที่ไม่ใช่แค่4คนนี้ครับก็มีการเวิร์กช็อปกันโอ้หลายสิบครั้งอยู่เนาะหลายสิบครั้งน่าจะเกินถึง50ไหมน่าจะเกือบ50ได้ที่มีการแบบไปเวิร์กช็อปเรียนการแสดงกัน
ค่ะ
มาแล้วก็มามีมาเวิร์กช็อปคุยกับผู้กำกับทำกับผู้กำกับจนมาเองหลายครั้งอยู่นะครับเยอะเยอะอยู่ประมาณนั้น
เรียกว่าเคมีถูกใจ
ใช่ครับส่วนคู่นี้จริงๆคู่นี้เขาเป็นคู่ตามหาครับ คู่ตามหาคนนี้ได้เขามาก่อนได้เขามาก่อนแล้วเราก็ตามหาผมเปิดตอนเปิด cast กัน ก็ยังไม่ได้ที่ถูกใจ 100% สักทีหนึ่ง
ใช่
จนตามหากันจนเจอครับตามหากันจนเจอคู่นี้ใช่คู่นี้เขาก็มีเคมีบางอย่างเขาจะมีแบบอย่างคู่นี้เขาจะมีความน่ารักแต่คู่นี้เขาจะมีลูกบางอย่างในแววตาของเขากันที่มีความคล้ายกันในการที่แบบว่าเหมือนส่งอารมณ์กันบางอย่างอ่ะ
ค่ะ
ที่เป็นลูกคู่กันที่ผมรู้สึกว่าคู่นี้ก็มีเสน่ห์มนต์สะกดบางอย่าง
อ่า
อะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเขาเหมาะสมที่จะมาคู่กันแล้วก็ถ่ายทอดในเรื่องนี้ออกไปประมาณนั้นครับ
อ่ะสองสาวเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้แล้วเนี่ยที่เราได้ดู trailer พร้อมกัน
ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเราอะตอนที่เราถ่ายเราไม่ได้มีโอกาสเห็นขนาดนั้น พอมาตัดแล้วก็ยิ่งใส่ CG ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โห คุ้มเหนื่อยหายเหนื่อยเลยใช่
เออใช่ก็ ตื่นเต้นมากๆค่ะ ก็เมื่อกี้ได้ดูพร้อมทุกคนเลยก็ ตกใจค่ะ ไม่คิดว่ามันจะออกมาสวยขนาดนี้ CG อ่ะเออแบบตื่นเต้นนะคะ
แล้วรอไหมคะเดี๋ยวมีรอบ premiere เราจะเตรียมตัวกันยังไงคะรอบ premiere
ก็ รอบ premiere แล้วก็คงต้อง
แต่ว่าเฟน่าจะต้องเตรียมตัวรับเปลือกทุเรียนซะหน่อย มาขั้นรุนแรง
ใช่ เพราะว่าครั้งนี้เขาจะโดนหนักหน่อย
นี่บอสเก่งแล้วนะกลัวใครหลุด spoil
ไม่ว่าผมสบายครับเพราะว่าผมก็ตัว spoil เลยครับ
ส่วนที่ทายากอ่าฮะแล้วอยากให้เป็นแฟนนะคะเตรียมตัวยังไงบ้างมาเจอเรา รอบ premiere ที่ใกล้จะถึงนี้แล้ว
อืม ก็เตรียมทิชชู่ให้พร้อมค่ะ
ก็ ใช่ถูกต้อง
ทิชชู่
ยาดม
มีได้เสียน้ำตาแน่นอน
แสดงว่า EP แรกก็คือแบบครบรสแน่ๆ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะทางพวกนั้นล่ะคะ
หมายถึงว่า
พร้อมยังไงบ้างวันเดี๋ยวใกล้ถึงพร้อมแฟนแล้ว
อ๋อ ก็จะบอกเลยว่าก็พร้อมทุกอย่าง พร้อมที่จะ
ใช่ค่ะ
ดูไปพร้อมทุกๆคนด้วย แล้วก็ ถ้าเกิดวันนั้นอาจจะมีเซอร์ไพรส์โชว์อะไรบางอย่างก็เดี๋ยวไว้ติดตามกันค่ะ
แล้ว spoil นิดนึง
อะไรนะครับ
จะโชว์อะไรพิเศษ
วันนั้น
เรียกว่ามีอะไรพิเศษพิเศษแน่นอนครับแยกแอบมากไม่ได้จริงๆนะครับผมแต่
อย่างเช่น
ก็ในเรื่องของ production ดีกว่านะครับในเรื่องของแบบว่าจริงๆจริงๆใน EP 1เราเตรียมความพิเศษของ EP 1ไว้อยู่แล้วครับเราอยากจะให้ทุกคนเห็นเรียกว่าครบรสในเรื่องราวว่าเราจะได้ดูในเรื่องนี้ได้ดูอะไรบ้างในทั้งเรื่องครับเราก็จะมีความแบบว่ามันจะมีกลิ่นของ love ที่ชัดๆตัวแบบว่า lovely ชัดๆตัวดราม่าชัดๆหรือว่าแม้แต่ตัวความแฟนตาซีที่มีความชัดเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอเขาเป็นตามชื่อเลยครับฝันรักห้วงนิทราในนิทราของเขาในฝันของเขาเนี่ยเขาจะไปที่ไหนก็ได้ เราจะเล่นอะไรก็ได้ในการเป็นความฝันก็อยากให้ทุกคน
แฟนตาซีจ๋าไหม
ใช่ครับแฟนตาซีจ๋าอยู่ครับอยากให้ทุกคนลุ้นไปว่าใน
ช่วงนี้คือติดแฟนตาซีนะเซม
ผมละครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นรณภูมิจุฑาเทพมา แล้วแต่อาจจะติดแฟนตาซีคือผมสังเกตเหมือนกันเวลาทำละครทำซีรีส์เราก็มีความแบบว่าเหมือนเราเล่นอะไรอยู่เราจะใส่สิ่งนั้นเข้าไปเช่นเดียวกันครับกับเรื่องนี้เองเราก็รู้สึกว่าเราใส่ความแฟนตาซีความสนุกสนานความที่มันมีความคือเวลาเราเขาฝันนะครับอย่างที่บอกว่าเขาจะโผล่ไปอยู่ๆจะโผล่ไปต้นไม้โผล่ไปอยู่บนน้ำโผล่ไปแบบอยู่ทางทุ่งหญ้า
มันมีความแบบ special ตรงไหนบ้างที่จะเป็นจุดที่ไปโผล่แล้วแบบเฮ้ยต้องว้าว
มันทำอะไรก็ได้ อันนี้บอกไม่ได้ครับเพราะว่าอยากให้ลุ้นทุก location ว่าเราโผล่ไปที่ไหน แต่ว่าจริงๆเราไปกันโอ้ทั่วฟ้าเมืองไทยกันเหมือนกัน
เยอะมาก
พอสมควรครับน้องๆได้ไปต่างจังหวัดกันเยอะพอสมควรที่แบบเราไปถ่ายทำกันตามที่ต่างๆ
เที่ยวอาจจะเข้าได้
ใช่ครับ แต่อย่างที่บนเวทีให้สัมภาษณ์ไปคือจริงๆเวลาไปต่างจังหวัดนะครับน้องๆมักจะได้เล่น love scene เราไม่ต้องห่วงเลยครับน้องๆเล่นกันเก่งมาก love scene เลยตกใจเลยคือผมมาเล่น
เลยถามหมดเลย
BL มาใช่ไหมหรือว่าไปเป็นแบบว่าเบื้องหลัง BL ที่เขาไปช่วยหลายเรื่อง เราก็รู้สึกว่า ปัญหาหนักมันคือการเล่น love scene แต่ว่าน้องๆกลุ่มเนี้ยครับไม่มีปัญหาเรื่อง love scene เลย เราก็แบบตกใจเหมือนกัน แล้วถ่ายลื่นไหลใช่ไหมครับถ่ายลื่นไหลกว่าซีนปกติด้วย
ต้องถามเคล็ดลับแล้วเพราะอะไร
นั่นน่ะสิ
เราถึงได้ love scene กันแบบ
มันอาจจะเป็นเพราะความที่เราไว้ใจกันในการเล่นนะคะ เออเราไม่ได้แบบ
เราค่อนข้างสบายใจที่จะเล่นด้วยกันแล้วเราสนิทกันด้วยในชีวิตจริงอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเข้า love scene แล้วแบบ จังหวะมันไปด้วยกันหมดเลยมันไหลไปหมดมันเป็น
ไป
แสดงว่าเรื่องนี้ก็คือ
ธรรมชาติมาก
love scene ก็ไม่เบา
เยอะฉ่ำ
ก็ระดับหนึ่งครับ
ฉ่ำมาก
แต่นี้บอกชาว
ฉ่ำ
ระดับหนึ่งระดับหนึ่งครับ
แล้วคู่นั้นนะคะเคล็ดลับที่แบบ love scene เราแบบโหอย่างที่เมื่อกี้บอสบอก
ของเราก็ฉ่ำเหมือนกันค่ะ แต่ว่าของเรานะอาจจะน้อยกว่าทางนู้นนิดนึงใช่ค่ะ แต่ว่ามันก็ง่าย เพราะว่าเหมือนเราเข้ากันแค่คลิกๆนิดหน่อยก็หาเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลื่นไหลเหมือนเราก็สนิทกันอยู่แล้วด้วยค่ะ
น
ก็เลยค่อนข้างจะ คุยกันง่าย ใช่
นี่ถือว่าเก่งครับถือว่าเก่งครับสำหรับนักแสดงใหม่
อกจากแฟนตาซีแล้ว love scene แล้วมีเรื่องอะไรบ้างคะดราม่า
ดราม่าก็มี
โอ้ดราม่าแน่นครับเมื่อกี้ถ้าได้ดูตัว trailer ไปคร่าวๆแล้วเราเล่าดราม่ามันมีเส้นเรื่องครอบครัวด้วยครับมันมีความครอบครัว ความเจอกันเรื่องราวครอบครัวทำให้เขารักกันได้หรือเปล่าเองอะไรอย่างเงี้ยในคู่นี้นะครับแต่คู่นี้ก็โอ้ก็ดูเดือดเหมือนกัน ในเส้นรักของเขาเองนะครับผมก็อยากให้คนติดตามอยากให้ติดตามจริงๆนะครับลุ้นไปด้วยกันทางเส้นรักเอง เส้นดราม่าเอง ประมาณนั้นครับ
แน่นอน
จัดเต็มครับจัดเต็มครับ ผมก็ยังงงเหมือนกันคือตั้งแต่ทุกเรื่องนี้ที่เราพูดกันตลอดจะสัมภาษณ์ว่าเราวางไว้เล็กๆ แต่ก็ไม่รู้ทำไปมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ประมาณนั้น
เราเนี่ยเล็กไม่ได้แล้วใช่ไหม
อะไรนะฮะ
เล็กไม่ได้แล้ว
เล็กวางไว้เล็กหมดทุกเรื่องวางไว้เล็กก่อน แต่ก็งงเหมือนกัน เอ๊ะมัน เอ๊ะ
ใหญ่
เงินในบัญชีหายไปไหน เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็เตรียมรับความปัง
ประมาณนั้น ประมาณนั้นครับขอบคุณครับ
อยากให้แบบว่าแต่ละคู่อะค่ะ ฝากคู่เราหน่อยสิว่าคู่เราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ฝากของคู่เรานะคะ ก็อยากให้ทุกคนค่ะรอดูคู่เราละกันว่า คนสองคนที่เขาปากแข็งกันทั้งคู่อ่ะเขาจะรักกันได้ยังไงแล้วในโลกความฝันกับโลกความจริงอ่ะ คนสองคนเนี้ยมันจะมาโคจรมาแบบรักกันได้ยังไงก็ต้องรอดูค่ะก็อยากให้รอลุ้นไปพร้อมพวกเราค่ะ
เราจะเรียกคู่เราว่าคู่อะไรดี
คู่อะไรดีอ่ะ
คู่
เพื่อเพื่อนรัก
ใช่หรือเปล่า
ก็ไม่เพื่อนนะ
ก็ไม่เพื่อน
เออ
มันเพื่อนก็เพื่อน เพื่อนขมๆหน่อย
แล้วคู่นี้แอบดราม่าจัดเลย
ครับ
ค่ะ
แล้วคู่นั้นล่ะคะ
คู่นี้ก็จะตัด feel กับทางนู้นนิดนึงค่ะ ในเส้นเรื่องของเราคือเราจะรักกันไปแล้ว แล้วก็จะเป็นความน่ารักในเรื่องมากกว่าในการแบบความรักของเราสองคนอาจจะส่งผลไปถึงคู่เขานิดหน่อยอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีความชัดเจนค่ะ ถือว่าคู่กิ๊กน่ารักเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนั้นก็คือคู่อะไรคู่หวาน
ใช
ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนความรักของเราอะค่ะ
่
จะสะท้อนถึงคู่เขา แล้วก็คู่ของเราเนี่ยจะมีบอกอะไรกับเขาไป เพื่อเตือนสติกับเขาใช่
น้องเซนนอกจากสองคู่นี้แล้วยังมีนักแสดงอีกมากมายเลย
เยอะ
จริงๆมีอีกเยอะมากๆเลยครับแล้วก็จะมีเรื่องราวที่ไม่ใช่แค่2คู่นี้เองครับที่เล่าอยู่ในเรื่องจริงๆอยากให้ติดตามทุกตอนนะเพราะว่าในทุกตัวละครที่เราใส่เข้ามาคือเข้มข้นจริงๆนักแสดงรุ่นใหญ่หลายท่านก็มาเล่นในเรื่องนี้ด้วยก็เรียกว่าความเข้มข้นครับแบบเรียกว่าได้ปล่อยพลังการแสดงพอสมควร
อันนี้เรามีกี่ตอนนะคะ
ตอนนี้12กันคร่าวๆครับแต่ว่าเอ๊ะยังพูดไม่ได้ดีกว่า จริงๆผมจริงๆเราดูกระแสครับเราดูกระแสครับถ้ากระแสดีเราก็จะอาจจะมี EP พิเศษกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวผมขอไว้ว่ากันไว้ว่ากัน
โอเคกันฝากหน่อยดีกว่าค่ะฝากให้แฟนรอติดตามว่าใกล้แล้ว
ครับผมถ้าฝั่งนี้ฝากดีกว่าให้น้องๆฝากดีกว่าครับ
ค่ะก็ฝากติดตามซีรีส์ฝันรักห้วงนิทราด้วยนะคะ จะ on air ทุกวันพุธเวลา 4 ทุ่ม 45 ค่ะ
ทางช่อง 3 กด 33 ดูมือถือกด3พัทชมแบบ uncut ได้ที่ YouTube Idol Factory Official ค่ะ
ค่ะก็ยังไงนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วก็นักแสดงทั้งหมดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับฝากติดตามด้วยครับ
อ่ะเราฝากเปลี่ยนหน่อยนะเดี๋ยวจะมีขายบัตรแล้วเนาะ
ได้27ครับ27ได้ให้น้องๆฝากก็ได้ฝากฝั่งไหนฝั่งไหนฝากดิ
ฝั่งนู้นดีกว่าน่าจะมีข้อมูลมาก
ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ พี่เมย์27งานวันที่4
จัดงานวันที่4 ใช้ติดกินเมเจอร์
ค่ะสำหรับงาน
ใช่
premiere EP แรกนะคะ เราจะจัดกันวันที่ 4 พฤษภาที่นี่เลย
ใช่ค่ะ โดยเราจะขายบัตรวันที่ 27 นี้
27 เมษายนนี้
27 เมษายนใช่
แล้วก็เจอกันวันที่
4 ค่ะ 4 พฤษภาค่ะ
วันที่ 4 ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ